สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง Mindset Investment นะคะ
วันนี้เป็นวันอังคารที่ สิบสาม มกราคม ปี สองหก ค่ะ เรามาอัปเดตทรงกราฟตลาดหุ้นไทยบนดัชนีเซ็ตหนึ่งร้อย กันเช่นเคยนะ วันนี้เซ็ตเราเป็นที่เรียบร้อยค่ะ หลุด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จุดลงมาแล้ว Next Station ก็คือ หนึ่งพันสองร้อย จุดไม่ไกลเกินเอื้อม ถ้ายังโดนเทต่อเนื่องแบบนี้อยู่นะคะ ขอเริ่มต้นด้วย Advance เช่นเคยค่ะ ไม่สนใจเซ็ตแตะขึ้นแนวต้าน Base Case ของเราเป็นที่เรียบร้อย สามร้อยสามสิบสอง บาทค่ะ ปล่อยไปก่อนละกันนะคะ ส่วน อี ออน หุ้นในกลุ่ม Financial วันนี้โดนเทหนักเหมือนกันนะ ลงมาแตะอยู่ที่ เก้าสิบหก บาท ยี่สิบห้า สตางค์ หันหัวทิ่มลงมาแล้วนะคะ Next Station ยังให้ที่เดิม เก้าสิบ แล้วก็ แปดสิบ บาททรงนี้ค่ะสำหรับ อี ออน แล้วก็ส่วนอมตะค่ะ สิบห้า บาท สิบ สตางค์ ตัวนี้ก็ยังไปต่อไม่ได้ โดนเทต่อเนื่อง Next Station กำลังจะมุ่งหน้ามาแตะที่ สิบสี่ บาท หลุดมาเมื่อไหร่มีโอกาสมาที่เดิมทรงนี้นะคะ สิบเอ็ด บาทต้นๆค่ะสำหรับอมตะ แต่ถ้าชะลอแค่นี้ไปต่อ สิบเจ็ด แล้วก็ สิบแปด บาทเพื่อกลับตัวเป็นขาขึ้นนะคะ เอ โอ ที วันนี้โดนเทนิดหน่อยค่ะ ห้าสิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์หลุดไหม ยังไม่หลุดลงมานะคะ Next Station ถ้าหลุดก็คือ สี่สิบแปด บาททรงนี้ลงมาแตะแนวรับทรง สี่สิบสี่ บาทค่ะ อดีตแนวต้านเดิม ทรงนี้เราให้เป็นแนวรับสำคัญ หลุดมาเมื่อไหร่มีที่เดิมทรงนี้ค่ะ สามสิบห้า บาทนะคะสำหรับ เอ โอ ที รอลุ้นเหมือนกันจะย่อเพื่อไปต่อไหม ส่วน เอ พี ค่ะ ยังไปต่อไม่ได้ แปด บาท สี่สิบ สตางค์โดนมาอีกนิดหน่อย สอง วันติดแล้วปิดแดงเต็มแท่งค่ะ ถ้าไปต่อไม่ไหวพักเหนื่อยก่อน เจ็ดบาท ห้าสิบ ทรงนี้ก่อนนะคะสำหรับ เอ พี แล้วก็ส่วน ออโรรา วันนี้บวกมานิดหน่อยหลังจากเมื่อวานนี้โดนเทไปเนาะแต่ก็ไม่ได้บวกเยอะค่ะทุกคน เพราะว่าเขาหลุดแนวรับที่ สิบสี่ บาทมาแล้ว Next Station สิบสาม บาท แล้วก็ต้นรอบอีกครั้งหนึ่ง สิบเอ็ด บาท แปดสิบ ถึง สิบสอง บาทต้นๆ บ้านปูค่ะ บวกมาแล้ว สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ วันนี้ผ่านด่าน ห้า บาทขึ้นมาได้นิดหน่อยนะ ชูแขนมาแล้วค่ะ วันนี้รอลุ้นงบนะคะ ราคาบวกขึ้นมาแล้ว Next Station ก็คือ หก บาท ด่านสำคัญ ด่านวัดใจ ด่านหินของเราก็คือ แปด บาททรงนี้แนวต้านอดีตแนวรับเดิมด้วย เราให้เป็นแนวต้านสำคัญในรอบนี้ค่ะ แล้วก็ บี บี แอล ค่ะ ยังทรงๆอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต้นๆเนาะ แต่แนวต้านโดนเทเป็นเรื่องปกตินะคะ Next Station รอดูเวอยู่ ถ้ารอบนี้ไม่หลุด หนึ่งร้อยห้าสิบแปด หนึ่งร้อยหกสิบ บาทโซนนี้ลงมาก็มีโอกาสที่จะกลับตัวเป็นขาขึ้นต่อนะคะ รอลุ้นว่าจะพอแค่นี้หรือไปต่อแต่ใจเราอะอยากจะให้กลับตัวลงมานะ ส่วน บี ซี เอช ค่ะ ลงมาอีกแล้ว เก้าบาท สี่สิบ สตางค์ ใกล้จะมุ่งหน้ามาแตะที่ แปด บาทของเราแล้วค่ะ วันนี้ก็แหย่ขามาแตะอยู่ที่ เก้าบาท ยี่สิบ สตางค์นะ ใกล้แล้วนะคะ ไม่ไกลเกินเอื้อมถ้ายังโดนเทแบบนี้อยู่ ส่วน บี ดี เอ็ม เอส ค่ะ เป็นที่เรียบร้อย หลุดแนวรับ worst case แนวรับสำคัญเราลงมา สิบเจ็ดบาทหกสิบสตางค์ค่ะ วันนี้ปิดแดงเต็มแท่ง นี่แหละค่ะ แนวรับ worst case สำคัญของเราก็คือ สิบแปด บาททรงนี้เรารออยู่ แต่วันนี้ดันหลุดลงมาค่ะทุกคน เมื่อวานนี้เราก็บอกไปว่าถ้าเขาหลุด สิบแปด บาทลงมาเมื่อไหร่ มุ่งหน้ามาแตะที่ สิบหก บาททรงนี้นะ ขอดูภาพรวมระยะยาวของ บี ดี เอ็ม เอส หน่อยค่ะว่าหลุด สิบแปด บาทลงมาเขาจะลงมาอยู่ที่เท่าไหร่ ขยับมาแตะโซนนี้เนาะในช่วงวิกฤตโควิด สิบห้าถึงสิบหก บาทนะคะ worst case สุดๆในรอบนี้ค่ะ ลงมาแล้ววิ่งขึ้นมาได้ ฉันก็กลับตัวลงมาได้เช่นกัน รอลุ้นตลอดทั้งปี ผลประกอบการจะออกมาเป็นแบบไหน รวมถึง บี เอช ด้วยค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบหก บาทนะคะ ใกล้แล้วแนวรับที่เขาเคยลงมาแตะในช่วงกลางปี สองห้า ปีที่แล้ว ขอปรับสเกลด้านล่างเป็น หนึ่ง ปี ปรับตรงนี้เป็น หนึ่ง วันนะคะ นี่กลับตัวลงมาแล้วค่ะ ใกล้แล้ว หนึ่งร้อยสามสิบ บาททรงนี้ไม่ไกลเกินเอื้อม วันนี้ลงมาแตะถึง หนึ่งร้อยสามสิบหก บาท Next Station หลุดมาเมื่อไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาททรงนี้ค่ะสำหรับ บี เอช นะคะ รวมถึง บี แอล เอ เนี่ย วันนี้ไม่ได้ลงเยอะหลังจากที่วิ่งขึ้นมาแตะแนวต้าน แนวต้านด่านหิน ยี่สิบเอ็ด บาทของเรานะ เป็นเรื่องปกติที่จะชะลอ ชะลอรอบนี้อย่าให้หลุดแนวรับที่ สิบเจ็ดบาทห้าสิบ ลงมาแล้วกัน หลุดมาเมื่อไหร่ที่เดิมทรงนี้ แต่ถ้าย่อแล้วไปต่อ เก้า บาท แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด บาททรงนี้ ปิดจ็อบในระยะสั้น ยี่สิบห้า บาททรงนี้ค่ะ สำหรับหุ้นในกลุ่มประกัน บี ที จี วันนี้ชะลอนิดหน่อย บี ที เอส โอ้โห ตัวนี้หลุด สอง บาทหรือเปล่า โดนเทลงมาเรื่อยๆเลยค่ะทุกคน จับตาดูอยู่ปล่อยไปก่อนละกันนะคะ ส่วน ซี บี จี ค่ะ หลุดมาแล้ว แนวรับที่ สี่สิบ บาทของเรา โอ้โห วันนี้เซตหลุดลงมาหุ้นใหญ่หลายๆตัวก็ลงมาตามนะ ตัวนี้ก็คือหลุดมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย สี่สิบ บาทของเราลงมาแตะอยู่ที่ สามสิบเก้า บาทค่ะ Next Station จะลงมาหนักมากน้อยแค่ไหน ปรับสเกลด้านล่างเป็น ห้า ปี ปรับตรงนี้เป็น หนึ่ง เดือนอีกครั้งหนึ่งค่ะทุกคนกำลังจะมุ่งหน้ามาแตะโซนต้นรอบในช่วงที่เขาเข้ามาในตลาดแรกๆ ปี สองพันสิบสี่ กับปี สองพันสิบแปด ยี่สิบแปดถึงสามสิบ บาทค่ะ โอ้โห ไม่ไกลเกินเอื้อมจริงๆ คือตัวเนี้ยเราเฝ้ารอว่าเขาจะหลุดลงมาแตะที่แนวรับ worst case ของเรา สี่สิบ บาทไหม และแล้ววันนี้เขาก็ทำให้เราเห็นค่ะว่าหุ้นใหญ่มีรอบวิ่งขึ้นมาได้ก็ลงมาได้เช่นเดียวกัน เซ็นเทลวันนี้บวกส่วนตลาดนิดหน่อยค่ะ สามสิบสี่ บาทไม่ได้ลงมานะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านั้นเขาก็ลงมาหนักแล้วในช่วงต้นปีที่แล้ว สิบเก้า บาท ตอนนี้ขยับปรับขึ้นมาแตะอยู่ที่ สามสิบสี่ บาทแนวต้านทรงนี้ที่เดิมค่ะ Next Station สามสิบแปด บาท เพื่อยกไฮมาแตะแนวต้านโซนนี้ สี่สิบสอง บาทค่ะ อดีตแนวรับเราให้เป็นแนวต้านนะคะสำหรับ เซ็นเทล แล้วก็ คอมเซเว่น ค่ะ สิบแปด บาท สี่สิบ ลงมามากน้อยแค่ไหน ชะลอเท่ากับเมื่อวานค่ะ สิบแปด บาท สามสิบ นะคะ Next Station ก็คือ สิบหก บาท โซนนี้ไม่ไกลเกินเอื้อมเหมือนกัน ส่วน ซี พี โอ สี่สิบเอ็ด บาท ตัวนี้เราจับตาดูอยู่รวมถึงงบไตรมาสที่สี่ แล้วก็ตลอดทั้งปีด้วย วันนี้แย่ขาทำนิวโลมาแตะแนวรับของเราแล้ว โซนนี้ลงมาแล้วนะคะ สี่สิบ บาทค่ะ Next Station ก็คือ สามสิบแปดถึงสี่สิบ บาท ทรงนี้เรายังให้เป็นแนวรับ worst case สำหรับ ซี พี โอ อยู่ รอลุ้นงบจะ ออกมาเป็นเช่นไรเสาร์อาทิตย์นี้มาอัปเดตภาพรวมกันนะคะ หลุดมาแตะที่ สามสิบแปดถึงสี่สิบ บาทเมื่อไหร่ Next Station เขาอาจจะวิ่งขึ้นมาแตะแนวต้านโซนประมาณ สี่สิบห้า บาททรงนี้เพื่อยกไฮมาแตะ สี่สิบแปดถึงห้าสิบ บาทค่ะ แนวต้านเดิม ด่านวัดใจก็คือทรงนี้ค่ะ ห้าสิบห้า บาทเนี่ยจะไปต่อไหมสำหรับ ซี พี โอ แต่ลงมาได้เลยนะ หลุดมาได้เลยค่ะ รวมถึง ซี พี เอฟ ด้วย ยี่สิบเอ็ด บาท ยี่สิบ สตางค์ ถึงแม้ว่าจะยังลงมาไม่ได้ แต่ก็ยกไฮไปต่อไม่ได้เหมือนกัน ยี่สิบสอง บาทค่ะ ได้แค่นี้ยังมาไม่ถึงแนวต้าน ยี่สิบสี่ บาทนะคะ ก็โดนเทมาพร้อมกับเซตนิดหน่อย ลงมาแตะอยู่โซนนี้อยู่ next station ก็คือแนวรับสำคัญ ยี่สิบ บาททรงนี้ค่ะ วัดใจ ถ้าหลุดก็คือตั้งต้นใหม่ สิบเจ็ด บาทเหมือนกันนะคะสำหรับ ซี พี เอฟ แต่ถ้าแค่นี้ไม่หลุด ยี่สิบ บาทเนี่ย ที่เดิมค่ะ ยี่สิบสี่ บาททรงนี้เพื่อยกไฮมาแตะแนวต้านด่านหิน ยี่สิบห้า ยี่สิบหก บาททรงนี้ วัดใจค่ะจะวิ่งต่อได้หรือเปล่านะคะ มาต่อกันที่เดลต้าค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท โดนเทมาทีละนิดทีละนิดแล้วนะคะ Next Station มุ่งหน้ามาแตะแนวรับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท หลุดมาเมื่อไหร่ worst case ของเราก็ยังมีอยู่ หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาททรงนี้นะคะสำหรับเดลต้าใหญ่หลายๆตัวพาเซตเราโดนเทลงมาเรียบร้อยค่ะ แต่ว่าหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้าไม่ได้ลงเยอะนะ อย่าง เอ็กโก เนี่ยลงมาแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท ยังเกาะอยู่โซนแนวต้านของเรา หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยสิบ บาทค่ะ ผ่านไปได้ก็คือ หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วก็ best case ที่เขาชูแขนมา หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต้นๆทรงนี้นะคะสำหรับ เอ็กโก ยังไม่หลุดลงมาค่ะ ส่วน จี พี เอส ซี ลงมาเหมือนกันนะคะ สามสิบห้า บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์หันหัวจิ้มลงมาแต่ไม่ได้ลงเยอะ แล้วก็ยังไม่ได้หลุดอดีตแนวต้าน สามสิบสาม สามสิบสี่ บาททรงนี้เราให้เป็นแนวรับ เพราะว่าหลังจากที่เขาแบบไปต่อไม่ได้เนาะ สี่สิบสอง บาทก็ลงมาแช่อยู่โซนนี้เหมือนกัน สามสิบสาม สามสิบสี่ บาท ดีตัวขึ้นมา วันนี้โดนเทปิดแดงเต็มแท่งพร้อมกับเซตนิดหน่อยค่ะ ถ้าไม่หลุดไปต่อที่เดิมแนวต้านโซนนี้ สี่สิบสอง บาท เพื่อมาปิดจ็อบในระยะสั้น สี่สิบแปดถึงห้าสิบ บาททรงนี้ของเรานะคะ แต่ถ้าไปต่อไม่ไหว อย่าให้หลุดแนวรับที่ ยี่สิบแปด สามสิบ บาทโซนนี้ลงมา ถ้าหลุดเนี่ยมีโอกาสรูดมาที่เดิมเลยค่ะ ยี่สิบสอง บาทต้นๆ worst case สิบแปดถึงยี่สิบ บาทเหมือนกันนะสำหรับ จี พี เอส ซี แล้วก็ส่วนกราฟค่ะ ไม่ได้หลุดเหมือนกับเซตค่ะ แต่ใจเราหวังว่ากราฟจะหลุดนะ ไม่หลุดค่ะ ชะลออยู่แต่ก็ยังไปไม่ได้ แนวต้าน สี่สิบสี่ สี่สิบห้า บาทนะคะ รอลุ้นถ้าไปต่อไม่ได้ลงมาได้เลย สี่สิบ แล้วก็ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด บาท ยังรอกราฟต้นรอบอยู่ กันกุลยังชะลอค่ะ แล้วก็ฮาน่าลงมาอีกแล้ว ทีละนิดทีละนิด สิบห้า บาท สิบ สตางค์ค่ะ ปิดแดงเต็มแท่งใกล้จะมุ่งหน้ามาแตะแนวรับที่ สิบสี่ บาทของเราแล้วนะคะ หลุดมาเมื่อไหร่มาดูกัน worst case ของเรา สิบสอง บาททรงนี้ New Low ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ สำหรับหุ้นใน sector นี้นะคะ ส่วน Home Pro ก็ยังไปไม่ได้ค่ะ นี่ปิดแดงเต็มแท่งเหมือนกัน กำลังจะมุ่งหน้ามาแตะแนวรับ worst case ต้นรอบอีกครั้งหนึ่ง ห้าบาทแปดสิบ ถึง หก บาทต้นๆ ไอ อาร์ พี ซี ไม่ได้หลุดเยอะนะ วันนี้ยังเกาะอยู่ที่ หนึ่ง บาทได้อยู่ค่ะ ส่วน K-Bank ยังอยู่ที่เดิม หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เค ซี อี ก็ หลังจากที่หลุดแนวรับ สิบแปด บาทลงมา ก็ลงมาเรื่อยๆเลยค่ะ Next Station สิบสามบาทแปดสิบ ถึง สิบสี่ บาทต้นๆนะคะ ส่วน เค เค พี ค่ะ วันนี้โดนเทนิดหน่อยหลังจากที่ขึ้นไปแตะแนวต้านเนาะ เค ที บี ยังไม่หลุดนะคะ วิ่งปิดเขียวด้วยซ้ำไป ยี่สิบเก้า บาท แต่รอดูอยู่ว่าถ้ารอบนี้ไม่ผ่านด่าน สามสิบ บาท แล้วมาแตะที่แนวต้าน New High ของเรา สามสิบสอง สามสิบสี่ บาททรงนี้ได้ ก็มีโอกาสที่จะเข้าแก๊ปเรานะ ลงมาพักเหนื่อย ลงมาย่อก่อน ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า บาททรงนี้อย่าให้หลุด ถ้าหลุดนี่คือรูดลงมาถึง ยี่สิบ บาททรงนี้ก็อาจจะเป็นได้ แต่ใจเราอะรออยู่นะคะ ลงมาได้เลยค่ะสำหรับ เค ที บี แต่ว่า เค ที ซี วันนี้หลุดมาแล้วนะคะ ยี่สิบสี่ บาท แปดสิบ สตางค์ เราแอบเห็นเขาทำโลมาด้วยค่ะทุกคน หลังจากที่ไม่ผ่านด่านทรงนี้เนาะ สามสิบ บาทนี่คือรูดลงมาถึง ยี่สิบสี่ บาท หกสิบ สตางค์ค่ะ แนวรับ ยี่สิบสี่ บาทไม่ไกลเกินเอื้อม รอดูว่าพรุ่งนี้จะลงมาแตะมากน้อยแค่ไหนนะคะ Next Station ยี่สิบสอง บาท แล้วก็ Worst Case ของเรา สิบแปดถึงยี่สิบ บาท ยังรอ เค ที ซี อยู่ค่ะ วันนี้ แอล เอช ก็โดนมาเหมือนกัน เอ็ม เค ก็ลงมาอีกแล้ว สิบเจ็ด บาทค่ะทุกคน นี่กำลังจะมุ่งหน้ามาที่เดิมเลยนะคะ สิบสามบาทแปดสิบ ถึง สิบสี่ บาทต้นๆ ส่วนมิ้นท์โดนเทนิดหน่อยค่ะ โอ อาร์ ยังไม่ได้หลุดลงมานะคะ แตะแนวต้านที่โซน สิบสี่ สิบห้า บาทก็ชะลอนิดหน่อยค่ะ จับตาดูอยู่นะคะสำหรับ โอ อาร์ แล้วก็ โอ เอส พี บวกสวนมานิดหน่อย สิบหกบาทเจ็ดสิบ ชูแขนแหลมๆมาด้วย นี่ สิบเจ็ด บาทนะคะ ทรงนี้ค่ะ Next Station ที่เดิมแนวต้าน สิบเก้า บาททรงนี้จะไปต่อไหม ถ้าไปต่อขึ้นมาปิดจ็อบในระยะสั้น ยี่สิบห้า บาท แต่ถ้าไปต่อไม่ไหว พักเหนื่อยที่เดิมค่ะ สิบสี่ สิบห้า บาททรงนี้นะคะ อย่าให้หลุด ถ้าหลุดก็ตั้งต้นใหม่ได้เหมือนกัน สองสิบสาม บาทนะคะ ส่วนปตท.ค่ะ ไม่ได้หลุดเหมือนเซ็ต ใจเราอ่ะรอลุ้นปตท.อยู่ว่าจะหลุดมาแตะที่ สามสิบ บาทไหม ไม่หลุดเลยค่ะทุกคน แถมชูแขนมาด้วย สามสิบสอง บาท ยี่สิบห้า สตางค์ สผ.ค่ะ บวกสวนมาเหมือนกันนิดหน่อย ไม่ได้บวกเยอะนะ นี่ แต่ใจเราอ่ะย่อมาอีกสักหน่อย หนึ่งร้อย ต้นๆ ค่อยดีดตัวขึ้นไป แต่รอบเนี้ยเขาวิ่งทำไฮได้แค่นี้นะ ยังมาไม่ถึงทรงนี้ ทรงนี้เราก็ไปต่อเลย เราก็เลยมีโอกาสที่จะรอลุ้น เขาจะหลุด หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยสิบ ลงมาแตะที่ หนึ่งร้อย ต้นๆ แล้วก็ เก้าสิบ บาท ยังรอสผ.อยู่ค่ะ ส่วน จี ซี ค่ะ โดนเทตามตลาดนิดหน่อยยังไปไม่ได้ คิว เอช ก็โดนมานิดนึงนะคะ ส่วนหุ้นราชค่ะทุกคน แตะแนวต้านที่ สามสิบ บาท วันนี้โดนเทลงมาปิดอยู่ที่ ยี่สิบแปด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ แต่ใจเราลงมาได้เลยนะ สำหรับหุ้นราชอะ ลงมาถึงโซนนี้ได้เลยยิ่งดีค่ะ ยี่สิบสอง บาทที่เขาทำโลเอาไว้ worst case สิบแปดถึงยี่สิบ บาทยังให้เหมือนเดิม แต่ถ้าย่อแค่นี้ไปต่อ สามสิบสอง บาททรงนี้เพื่อยกไฮมาแตะแนวต้านสำคัญ สามสิบสี่ บาทเพื่อวัดใจจะไปต่อไหมนะคะสำหรับหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้าไม่ได้ลงเยอะนะ อาร์ ซี แอล วันนี้ชะลอสวัสด์ก็โดนมาหนึ่งบาทค่ะ หันหัวทิ่มลงมาอีกแล้วสำหรับสวัสด์ทรงคล้ายๆกับตัว เค ที ซี เลยนะคะ กับ อีออน ด้วย เหมือนจะไปต่อ แต่ไปไม่ได้ก็โดนเทกระชากลงมา แต่ยังไม่ได้หลุดทำนิวโลค่ะ ลุ้นอยู่ เอส ซี บี วันนี้แตะแนวต้านที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ดูซิชูแขน ชูแขนมาไหม บางๆค่ะ ไม่ได้ชูแขนมาเท่าไหร่ ส่วนปูนใหญ่วันนี้โดนเทนิดหน่อยค่ะ แสนสิริก็โดนนิดนึง ศุภาลัยเนี่ยลงมาแล้วนะคะ สิบหกบาทหกสิบ สตางค์ค่ะทุกคน ปิดแดงยาวเต็มแท่ง สอง วันแล้วค่ะ Next Station แนวรับที่ สิบหก บาททรงนี้หลุดมาเมื่อไหร่ worst case ที่เดิมค่ะ สิบสาม บาทนะคะ สำหรับศุภาลัยยังไปต่อไม่ได้เนาะ เอส ที จี ที ก็ชะลอนิดหน่อยแล้วก็ติดล้อค่ะ โดนเทมาเหมือนกัน สิบสี่ บาท เก้าสิบ สตางค์หุ้นในกลุ่ม Financial Tisco ค่ะ ยังชะลออยู่แนวต้าน หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยสิบ บาท ที แอล ไอ แตะเป๊ะๆเลย อยู่โซน สิบ บาท อดีตแนวรับเดิมของเรา หลุดมาเมื่อไหร่ก็คือ เก้า บาททรงนี้ แนวรับสำคัญสำหรับ ที แอล ไอ ที โอ พี ค่ะ ยังไปต่อไม่ได้ แตะที่แนวต้าน สี่สิบ สี่สิบสอง บาทของเรา ชะลอนิดหน่อยค่ะ ตัวนี้นี่วิ่งขึ้นมาแล้วนะคะ ใกล้แล้วค่ะ ถ้าผ่านไปได้วิ่งสวยปิดจ็อบในระยะสั้น หกสิบ บาทต้นๆนะคะ แล้วก็ True ค่ะ ยังบวกสวนตลาดได้อยู่นะ ตัวนี้แต่ยังทำไฮไม่ได้ ที ที บี ยังแตะอยู่ที่ สอง บาทแนวต้านของเรา โอ้โห วันนี้ ที ยู หลุดมาค่ะ สิบสอง บาท ยี่สิบ สตางค์ โอ้โห ปิดยาวแดงเต็มแท่งเลยค่ะทุกคน หลุดไหมไม่แน่ ถ้าหลุดนี่คือ สิบเอ็ด บาท อยากให้หลุดถ้าหลุดที่เดิมทรงนี้เลยนะ โซนประมาณ แปดถึงเก้า บาทค่ะ ปิดท้ายหุ้นใหญ่อย่าง ดับเบิลยู เอช เอ สามบาท สิบสี่ สตางค์ ก็โดนเทเหมือนกับเพื่อนๆค่ะ แต่ยังไม่ได้หลุด สาม บาทนะคะ ยังให้ที่เดิม สองบาทแปดสิบ แล้วก็ สอง บาทต้นๆ แนวรับ worst case สำหรับ ดับเบิลยู เอช เอ ค่ะ
และก่อนจบคลิปในวันนี้ค่ะ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวในการทำคลิป อี พี ต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ